สวัสดีครับพี่น้อง สุขุสุคนนะครับ พี่น้องป่องไปหามุมก่อนครับ ครับ สวัสดีอีกเที่ยหนึ่งนะครับเมื่อนี้พ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนเสียงพิณมา คุยกับ ทุกท่าน เอฟ ซี ของน้องธิดาลาว ที่ฟัง พูดนะครับเมืองทางฝั่งสปป.ลาว พี่น้องฟังประเทศไทย นะครับ พี่น้องฟังทาง เมืองนอกเมืองหน้านะครับทางพุ่นละยุโรปนะครับ แล้วก็พี่น้อง ที่อยู่ ในประเทศไทยของเฮาสุขุสุคนซึ่งเป็นแฟนคลับแฟนเพลงหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของน้องธิดาลาว พอครูศรีวิไล นะครับทีมงาน บ้านหักศรีวิไลสุขุสุคนนะครับที่ มีโอกาสได้มา ทักทายกันนะครับ พ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ้อนเสียงพิณนะครับมาพ้อกับพี่น้องใน ในคลิปพิเศษนะครับที่อยากเว้านะครับ สิ่งพิเศษอยากเว้านี่ก็คือ ก็อยากเว้าถึงน้องธิดาลาว แล้วก็พอครูศรีวิไลนะครับเริ่มต้นนะครับผมก็ระดับระดับไล่มาเนาะ นะมือผมเบิ่ง รายการซูเปอร์เทนนะครับผมเห็น สิ่งที่น่าประทับใจของน้อง ธิดาลาวนะครับผมก็เลยถือว่าน้องธิดาลาวเป็นคนมีพรสวรรค์ เป็นคนที่มีพรสวรรค์ นะครับ เป็นคนที่ฮักในเสียงเพลงอีหลี เป็นคนที่ มีความ ชอบในโตอีหลีคืออยากเป็นนักร้อง อยากเป็นนักแสดง นะครับอยากเฮ็ดให้คนฮู้ว่าเจ้าของมีความรู้มีความสามารถ นะครับเมื่อ เมื่อคนที่มีพรสวรรค์ มาเจอกับ อาจารย์ที่มีพรสวรรค์คือกัน อีหยังเกิดขึ้นครับ พรสวรรค์ของแต่ละคนบ่คือกัน พรสวรรค์ของพ่อครูศรีวิไลเนี่ย นับว่าเป็นพรสวรรค์ที่เป็นครูบาอาจารย์ เอิ้นอาจารย์ก็บ่ผิดครับผมเอิ้นฐานะเป็นอาจารย์ทางเสียงเพลง นะและเป็นครู ของคนที่มีศิลปะ แต่ก่อนผมก็บ่ฮู้หรอกว่าครูศรีวิไลเพิ่นมีความรู้ความสามารถแบบใดฮู้ว่าเป็นศิลปินแต่ว่าเมื่อเมื่อเพิ่นมาเว้าเจาะลึกลงไปเนี่ยเฮ็ดให้ผมฮู้ว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์และเป็นคนที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้า นะพรสวรรค์ของเพิ่นคือเป็นพรสวรรค์ของนักสร้าง นักปั้น เป็นนักปั้นมือทอง ร้องเพลงด้วยพรสวรรค์เริ่มต้นด้วยพรสวรรค์ด้วยความกันจะเป็นนักร้อง ของ อา อาจารย์ภูศรีวิไล เป็นคนหน้าตาดีนำนะครับเป็นคนที่มีหุ่นรูปร่างเป็นศิลปิน นะ โอกาสคนที่ได้ไปอยู่ในค่ายแกรมมี่ก็บ่บ่น้อยบ่บ่หลายครับ แต่เพิ่นได้เข้าไปในค่ายนั้นสั่งสมประสบการณ์ด้วยความฮักความแพงในสิ่งศิลปะที่เพิ่นอยากเฮ็ด นี่พรสวรรค์อันนี้เลยเกิดขึ้นคือพรสวรรค์แห่งการเป็นนักเขียนเพลง พรสวรรค์แห่งการเป็นคนที่เป็นคนมองการไกล มอง ทะลุไปถึงว่า อนาคตเราจะสร้างคนอย่างไรขึ้นมาทดแทน นะครับเมื่อถึงเวลาหนึ่งการเป็นศิลปินเนี่ยมันจะต้อง ถึงโอกาสถึงเวลาที่มันจะต้องถูก ลดลงนะครับ แต่ว่าอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยเป็นคนที่มีมุมมองที่ไกล ก้าวไกลในการที่ปั้นสร้างเด็กขึ้นมานะครับก็เป็นเหตุนี่แหละครับระหว่างคนสองคนที่มีพรสวรรค์เนี่ยมาเจอกัน พรสวรรค์ของอาจารย์ภูศรีวิไลก็เป็นพรสวรรค์ที่ ในการเป็นผู้สร้าง แต่สำคัญที่สุดเป็นนักแต่งเพลงที่เก่งมาก นะเก่งผมยอมรับว่าเก่งมาก ฟังเพลงแต่งขึ้นมาผลงานใหม่ๆอย่างหอบฝันข้ามโขง แล้วก็มาเพลงจากใจคนลาวเนี่ยถือว่าสุดยอดเลยนะครับสำหรับ พ่อใหญ่อ่อนอ่อนจอนอ่อนซอนเสียงพิณอ่อนซอนเสียงเพลงเนี่ยโอ้ชอบมากเลย เป็นการถ่ายทอดบทเพลงออกมา แล้วก็จะเอาเพลงนี้ไปให้ใครครับ ก็เอาไปให้กับคนที่มีพรสวรรค์อย่างน้องธิดาลาว นะซึ่งเป็น เป็นลูกพูดง่ายๆนะใช้คำว่าลูกบุญธรรม เนื่องจากครูศรีวิไลเนี่ยท่านอยากจะสร้างคนปั้นคนก็เลยเอาน้องธิดาลาวนี่มานะครับมาปั้น แล้วเอาเพลงให้รู้ไหมครับเพลงสองเพลงนี่นะมันเป็นเพลงแห่งพรสวรรค์ คนที่สรรสร้างก็คือพ่อครูศรีวิไลอาจารย์ครูศรีวิไลเนี่ยก็เป็นคนมีพรสวรรค์ เลยเขียนเพลงออกมาด้วย ด้วยใจ นะเขียนเพลงออกมาด้วยใจด้วยความรัก ทุ่มเทเข้าไปในจิตใจ นะว่าเพลงหอบฝันข้ามโขงเนี่ยมันจะเป็นยังไงจินตนาการออกไป เป็นบทเพลงที่เวลา ปล่อยไปปุ๊บนะครับภายในเดือนหรือสองเดือนเนี่ยก็สองล้านกว่าวิว แล้วมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่อาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยนะผมเคยไปดูบทเพลงของเขานะ ยอดวิวของเขาเนี่ยก็เป็นหลายล้านวิวนะครับ เป็นหกล้านวิวหรืออาจจะเป็นสิบล้านวิว ในบทเพลงที่ผ่านไปนะ นะ ส่วน ผู้ที่มีพรสวรรค์อย่างน้องธิดาลาวเนี่ยนะแค่เดือนสองเดือนเพลงที่ปล่อยหรือว่าเพิ่งหัดฝึกหัดเอาน้องมาฝึกหัดตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมานอนมาอยู่มากินเนี่ยตามเราดูในซูเปอร์เทนเนี่ยฝึกตั้งแต่การตื่นขึ้นมาหกโมงเช้า ดื่มน้ำ ร้องเพลง แล้วก็ฝึก ออกเสียง ไม่ใช่ฝึกแต่เรื่องของเพลงลูกทุ่งนะครับ ครูศรีวิไลเนี่ย ฝึกเรื่องหมอลำศาสตร์ศิลป์หมอลำเนี่ย พ่อใหญ่อ่อนอ่อนจอนเสียงพิณเนี่ยก็ฟังเรื่องเขาเรียกว่าสังวาสหมอลำนี่มานานเหมือนกัน ฟังแล้วก็ อาจจะทำได้ ไม่เหมือนแต่ก็พยายามใช่ไหมแต่ว่าน้องธิดาลาวเนี่ยมีครูดี มีอาจารย์ภูศรีวิไลเนี่ยโอ้โหนะครับถ่ายทอดเอื้อนลูกข้อยังไงจักสั้นจักสั้นนี่ว่ากันไป มันก็สุดยอดนะครับ สุดยอดเลยครับพอครูศรีวิไลถ่ายทอดเรื่องนี้ให้กับน้องธิดาลาวกลายเป็น น้องธิดาลาวเนี่ยบวกกับพรแสวงของเขา พรแสวงก็ตามมากครับพี่น้อง เลยเกิดให้เกิดเป็นปรากฏการณ์ของคนที่มีพรสวรรค์สองคนแต่พรสวรรค์ผู้หนึ่งเป็นพรสวรรค์แห่งนักสร้างนักปั้นแต่พรสวรรค์อีกคนหนึ่งเป็นพรสวรรค์ของ เสียงที่มีเสน่ห์น้องธิดาลาวพับพร้อมไปด้วย รูปร่างหน้าตาแล้วก็เสียงใสเสียงเป็นของตัวเองเสียงมีมนต์เสน่ห์ มันบวกกันกับพรแสวงสุดท้ายสองพรนี่มาเจอกันกลายเป็นพรสวรรค์ ที่มันมาจากสวรรค์จริงๆสวรรค์ส่งมาผมถึงบอกว่าสวรรค์ส่งมานะครับระหว่างพ่อครูศรีวิไลกับน้องธิดาลาว ทำไมว่าอย่างนั้นเมื่อสวรรค์ส่งมาสองคนนี้ก็ไปพบกันไปเจอกันด้วยไม่ใช่บังเอิญ แต่เป็นสิ่งที่สวรรค์ได้วางเอาไว้ ให้สองคนนี้ได้ไปพบไปเจอจนกลับกลายมาเป็นลูกบุญธรรม เราไม่รู้นะครับว่า ปางก่อน หรือชาติก่อนที่คนเขาว่ากันนั้นอาจจะเคยเป็นพ่อลูกกันไหมเนี่ยเราไม่รู้ แต่ว่าเวลานี้เขากำลังจะได้เป็นลูกบุญธรรมกัน แล้วก็เสริมสร้างสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับน้องธิดาลาวและอาจารย์ภูศรีวิไลผมเชื่อว่าอีกไม่นานครับเราจะเห็น บทเพลงดีๆออกมาแล้วก็จะเห็น เรียกว่าศิลปิน ซุปเปอร์เทนคนนี้จะกลายเป็นศิลปิน แห่งวงการบันเทิงของทางประเทศไทยและภาคอีสานและสปปลาว แน่นอนนะอีกไม่นานครับอีกไม่นานเกินรอผมอยากให้ท่านเชียร์ด้วยกันพี่น้องทางสปปลาวเด้อนะพี่น้องทาง ยุโรปก็ดีพี่น้องประเทศไทยก็ดีผมขอให้ทุกคนเชียร์น้องธิดาลาวไปนำกันครับพร้อมกันกับกระท่อมชมจันทร์ channel พ่อใหญ่อ่อนอ่อนซ่อนเสียงพิณป่าเปียกนะครับคนเดิมในการเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเนี่ยขอพี่น้องครับเข้าไปเชียร์เข้าไปให้กำลังใจเม่นเข้ามาได้ขอบคุณอาจารย์ผู้ศรีวิไลครับที่เพิ่นเข้ามานะครับเวลาป้าเปียกขึ้นไลฟ์เพิ่นเข้ามาให้กำลังใจป้าเปียกครับขอบคุณหลายๆบ้านฮักศรีวิไลสุขุสุคนพี่น้องครับเฮาเชียร์ไปนำกันบ่แม่นแต่น้องธิดาลาวให้เฮาเชียร์นำกันนะครับน้องปรารถนาน้องไอ้น้องเคอนันต์นะครับพอผู้ศรีวิไลแม่เพิ่งเชียร์ไปนำกันครับทีมงานนี้ขอให้เป็น ทีมงานที่คนจะหูจัก ในประเทศไทยในสปปลาวหรือเมืองนอกเมืองหน้าทั่วโลกทั่วไทยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับด้วยความฮักความแพงมื้อแลงอย่าลืมนะครับ ไปเชียร์น้องธิดาลาวครับอยู่ที่สุวรรณเขตนะครับซอยกันเชียร์ซอยกัน สร้างสรรค์นะครับไปเบิ่งกันหลายๆครับบ้านที่อยู่บ้านใกล้เรื่องเลื่อนเครื่องเนี่ยครับเอิ้นกันไปครับไปเชียร์น้องธิดาลาวมื้อแลงขอให้ อ่า พี่น้องนะครับที่จะให้กำลังใจนะครับหวังว่ามื้อแลงนี่สิมีมาลายเงินมีอีหยังมากมายเกิดขึ้นบนหน้าเวทีขอเป็นกำลังใจครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้พ้อกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ